มึงตายนะถ้ามึงโดนพิษกูอะโดนปะวะโดนโดน โดน โดนเป็นไงเรา solo queue อย่างเถื่อนนะสำหรับวันนี้เรามาอยู่ในเกม Pokemon Unite กันอีกเช่นเคยนะสำหรับวันนี้เนี่ยเรามาอยู่กับโปเกมอนที่มีชื่อว่าโกดนะสำหรับตัวนี้เนี่ยเป็นโปเกมอนสาย speeder หรือว่าฟาร์มป่านั่นเองโปเกมอนตัวนี้เป็นหนึ่งในโปเกมอนที่ผมเจอบ่อยมากเลยนะเวลาที่เล่น rank นะเรามาดูกันที่ skill แรกกันดีกว่านะสำหรับ skill แรก Will-O-Wisp นะสำหรับ skill นี้จะเป็นการปล่อยไฟนะซึ่งไฟเนี้ยถ้าเกิดว่าโดนแบบอ่าลูกเดียวอ่ะ damage ก็จะน้อยนะ อ่าหนึ่งร้อยหกสิบแปดนะพอปล่อยไปแล้วเนี่ยมันก็จะ burn อีกนิดหน่อยนะแต่ถ้าเกิดว่าโดนสามลูกนะ อ่า เหมือนว่าเมื่อกี้จะโดนสองลูกนะน่าจะเต็มที่หรือเปล่า damage มันจะแรงกว่านะถ้าเกิดว่าอยู่ใกล้ๆ หนึ่งร้อยหกสิบแปด สองทีต่อมา skill Lick หรือว่า skill เลียนะจะเป็นการแลบลิ้นออกไปดึงศัตรูเข้ามาหานะ อ่าประมาณนี้นะทำ damage ด้วยนะ ดึงมาจะเห็นว่าดึงข้ามกำแพงมาไม่ได้นะการโจมตีปกติของตัวนี้เนี่ยการโจมตีครั้งที่สามเนี่ยจะเป็นการแบบพุ่งเข้าไปตีนะ อันนี้คือครั้งที่หนึ่ง สอง อ่าครั้งที่สามเนี่ยจะพุ่งเข้าไปตีนะหนึ่ง สอง สามโอเคเหมือนว่าครั้งที่สามเนี่ยจะพุ่งเข้าไปตีแต่ว่า damage จะเบากว่าด้วยนะต่อมาคือ passive ให้ทุกคนดูที่ตัว R นะ passive ของตัวนี้คือจะเพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่นะซึ่งอันเนี้ยมันก็อยู่ในการต่อสู้แล้วนะ แต่ว่า skill R มันก็ยังอยู่ต่อมาคือ skill Sludge Bomb แล้วก็ skill Hex นะเป็นสอง skill ที่คนนิยมเล่นกันมากที่สุดเลยสำหรับ Sludge Bomb เนี่ยจะเป็นการปล่อยพิษไปนะซึ่งจะทำให้ศัตรูที่โดนเนี่ยติดพิษไปเรื่อยๆนะ cooldown จะอยู่ที่แปดวินะต่อมาคือ skill Hex ซึ่งเอาจริงๆไม่ต้องโดนศัตรูก็ได้นะ blink ไปตรงไหนก็ได้ พอ blink ไปโดนศัตรูเนี่ยมันก็จะทำ damage นะ ความพิเศษของ skill Hex เนี่ยถ้าเกิดว่าเราโจมตีศัตรูที่ติดสถานะนะจะทำให้ skill Hex เนี่ยรี cooldown นะอ่ะปล่อย Sludge Bomb ไปเสร็จแล้วก็ปึ๊บเข้ามาอย่างนี้อ่ะจะเห็นไหมมันจะรี cooldown นะ ได้เรื่อยๆเลยนะเว้ย เอาจริงๆได้มากกว่าสามทีอีกปึ๊บแล้วก็ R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  skill พิษแบบอัปเกรดเนี่ยจะทำให้การติดพิษเนี่ยนานขึ้นส่วน skill Hex แบบอัปเกรดเนี่ยจะทำให้ทำ damage ได้แรงขึ้นนะ เนี่ยเห็นไหมจริงๆ cooldown ลดด้วยนะ ตอนแรกอะ Sludge Bomb แปดวิไม่ใช่หรอตอนนี้เหลือแค่หกวิ skill ไม่ได้เขียนนะเว้ยมันเขียนไม่ค่อยละเอียดเท่าไหร่อะ skill Shadow Ball เนี่ยจะเป็นการปล่อยลูกบอลไปยังทิศทางที่กำหนดนะซึ่งศัตรูที่โดนจะโดน damage โดนลดความเร็ว อ่าจะเห็นว่าศัตรูเนี่ยโดน slow นะมาดูกันว่า skill Shadow Ball เนี่ยจะใช้คู่กับ Hex ได้หรือเปล่านะปึ๊บแล้วก็ปั๊บ คือศัตรูติด slow ก็จริงแต่ว่าไม่สามารถลด cooldown ให้กับ skill Hex ได้ต่อมาคือ skill Dream Eater นะสำหรับ skill นี้เนี่ยจะทำให้ศัตรูนอนหลับนะเดี๋ยวทุกคนดู อัพ ปึ๊บ ซึ่งถ้าเกิดว่าเรา blink ไปจาก skill Dream Eater เนี้ยมันจะทำให้ cooldown ของ skill Shadow Ball หรือว่า Sludge Bomb ที่เราอัพมาเนี่ยลดลงด้วย ยิง Shadow Ball ไปก่อนเสร็จแล้วก็ปล่อยหลับแล้วก็ปึ๊บไป อ่าเห็นไหม Shadow Ball เนี่ย cooldown ลดลงเลยอ่าปล่อยหลับยิงบอลปึ๊บแล้วก็ warp ไปอ่า cooldown หายไปอ่ะเมื่อกี้ อึ๊บแล้วก็เข้าไป อ่าหกร้อยเว้ยแล้วทีเนี้ยมาดู skill Dream Eater แบบอัปเกรดเนี่ยมันจะทำ damage ได้แรงขึ้นแล้วก็ เอช พี ที่ได้เนี่ยมันจะเยอะขึ้นด้วย ปึ๊บแล้วก็ไป อ่ะ ต่อมาอยู่ใน move เนี่ยเวลาที่กดใช้แล้วเนี่ยจะทำให้ตัวเราเองเนี่ยมุดดินจะทำให้ตัวเราเองเนี่ยเคลื่อนที่เร็วขึ้นด้วยแล้วก็ไม่ตกเป็นเป้าหมายการโจมตีซึ่งผมไม่แน่ใจนะว่ามันจะทำให้ตัวเราเองเนี่ยล่องหนหรือเปล่า เดี๋ยวทุกคนดูปุ๊บพอมันมาอย่างเงี้ยมันไม่ตกเป็นเป้าหมายการโจมตีอยู่แล้ว ไม่โดนอะไรเลย แต่ว่ามันไม่สามารถทะลุกำแพงได้นะ แต่ทุกคนจะเห็นว่าศัตรูเนี่ยมันจะมีไฟขึ้นเตือนนะมันน่าจะเป็นสัญลักษณ์เตือนว่าเฮ้ยเกงก้าเนี่ยมันมุดดินอยู่แถวนี้หรือเปล่าน่าจะอย่างนั้นอ่ะ เราไม่โดนอะไรเลยนะซึ่ง skill เนี้ยถ้าเกิดว่ากดใช้อีกครั้งหนึ่งเนี่ย อ่ามันจะเป็นการพุ่งขึ้นมาทำ damage นะจริงๆกดตีก็ได้ถ้ากดตีเนี่ยตัวเราเองจะโผล่ พอโผล่แล้วเนี่ย ก็สามารถกด skill ulti ได้อีกครั้งหนึ่ง ศัตรูที่โดนเราพุ่งขึ้นมาจากดินเนี้ยจะโดนเรา slow ด้วยสำหรับตอนนี้ผมอยู่ Expert ห้าแล้วนะซึ่งผมจะยังไม่เอาเกงก้าลง rank ตอนนี้นะไม่ใช่ว่ามันไม่โหดนะผมยังเล่นไม่ชำนาญเท่าไหร่สายที่ผมจะเล่นนะจะเป็น Sludge Bomb แล้วก็จะเป็น skill Hex นะ เอา Will-O-Wisp มานะหรือว่า skill ดวงวิญญาณนั่นเองนะโอเคกูจะโดนแย่งฟาร์มหรือเปล่านะไม่โดนนะ เซลาโอร่าน่าจะไปล่างไม่ต้องมานะเซลาแต่ว่าโกดเนี่ยมันจะตีช้านิดนึง มีการมาแย่งเวลกูด้วยเวลสองอยู่เลย โอเค buff ฟ้าเนี่ยมันจะทำให้ตีโปเกมอนป่าได้เร็วขึ้นนะถ้าเกิดว่าเป็นโปเกมอนป่าที่เลือดน้อยๆเนี่ยส่วน buff แดงเนี่ยมันจะทำให้ศัตรูที่โดนเราโจมตีเนี่ยติด slow นะ แต่ผมว่าโกตีช้าจริงๆนะ อ่ามันเป็นตัวที่ตีแบบพิเศษอะ บวกแม่งเลยจังหวะนี้ มาแล้ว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 ป่ามันก็มาเหรอ อุ้ยมันเห็นผมเหรอ มันน่าจะเห็นผมนะไม่รู้ เออ โอ้โหโทษทีช่วยไม่ได้ เออ มันหนีไปแล้วโอ้ยคาบิกอนเก็บคิวไม่ได้แล้วมันต้องโดนนะเนี่ยอย่างเงี้ยมันต้องโดนไหม มาแล้วหมามาหมามา ยิงพิษไป คือโกนเนี่ยตอนแรกอ่ะมันจะยังไม่โหดนะ ถ้าได้เฮกเมื่อไหร่อ่ะอันนั้นอ่ะคือรู้เรื่องอ่ะคือตอนนี้ปล่อยไปก่อนยังทำอะไรไม่ค่อยได้เยอะหรอก ได้เฮกน่าจะประมาณเวลหกหรือเวลเจ็ดวะ เดี๋ยวมาดูกันว่าจะประมาณเวลไหน อ๋อยนี่กูว่าจะไปฟาร์มแล้วเชียวนะ กบไม่รอดแน่เลยมึงอ่ะ กูดึงให้กูดึง <laughs> โอ้ย ดีนะที่ผมเนี่ยยังไม่เอาไปลง rank เพราะว่าผมรู้ตัวไงว่าผมยังเล่น Ghost ไม่ชำนาญเท่าไหร่ เอาไปตอนนี้คือเละโอเคกระชากมาหนึ่งที ปล่อยไป โหเวลหกยังไม่ได้ skill Hex แสดงว่าเลเวลเจ็ดเฮ้ยมาแล้วมาแล้ว มาอ้าวเป็นไงเล่าคิวแรกยังไม่ได้ Hex นะฟาร์มพึ่งก่อนเราเวลเจ็ดอะยังไงก็ต้องเวลเจ็ดให้ได้อะ โอ้ยไปลึกอะ โอ้ยยังไม่เจ็ดอะโอ้ยลูคาริโอเวลเจ็ดก่อนผมอีก ดาเนี่ยมันน่าโดนจริงๆนะมาเล่นล่อตีหรือเปล่าเนี่ย อ่ะกูได้ Hex แล้วนะแต่ว่าไม่มีเลือด อ้าวฮะมาว่ามันมาว่ะมือกระตุกกันดิมือกระตุกกันดิมือกระตุกกันดิว้ยมาทำไมอีกรอบนึงว่าตายกูตายกูตายกูตาย ว่าเขามือกระตุกไอเราก็กระตุกเหมือนกันบนเดี๋ยวผมไปช่วยบนก่อนเพราะว่าบนโดนโลตอมแล้ว ผมมัวแต่รอเวลเจ็ดโอเคไม่มีใครกันด้วยซาบซึ้งเข้าใจเข้าใจเข้าใจไม่ว่าไม่ว่าเพราะว่าไม่ได้เล่นในไหนปั๊บหนึ่ง สอง สาม ไม่ได้คิวด้วยเหรอวะหรือว่าได้คิวไม่รู้เหมือนกันมันเกินไปนะอ่ะอ่ะปับ ปับ ไปไป ปับมา <laughs> บอกแล้วถ้าได้เฮกนะคือยังโหดอะตัวเนี้ย โอเคเคลียร์ไปได้หนึ่งป้อมแล้ว ปล่อยไปตรงนู้นแล้วก็ปั๊บ ปั๊บเนี่ยพอได้เฮกแล้วจริงๆนะมันจะฟาร์มเร็วมาก ยิ่งฟาร์มกองพึ่งได้นะเวลจะไปเร็วมากอะตัวเนี้ยแต่ว่าผมจะคิวได้หรือเปล่าวะ ฮัลโหล มันเกินไปนะ มันเกินไปนะมันเกินไปนะพุ่งขึ้นมาไปไหนฮะอ่ะปล่อยไปก่อน เออ เฮกไปเซราล่ามาฮัลโหลมึงตายนะถ้ามึงโดนพิษกูอะ โดนปะวะโดนโดน โดน โดนมันไงเรา solo queue อย่างเถื่อนนะขอเล่นแบบชัยชนะ อ๋อดูอะแป๊บเดียวอะเก็บโลตอมอะอย่างไวอะ เอาหมดแล้วเหรอ skill Hex หมดไม่ใช่ skill Sludge Bomb หมด ฮัลโหลมึงตายนะเนี่ยถ้ากูมี Hex อะ มึงตายนะเนี่ยมึงตายนะเนี่ยมึงตายนะเนี่ย ต้องพยายามเก็บ Sludge Bomb เอาไว้อะ Sludge Bomb แม่งมันทำให้แบบรี cooldown ได้เร็วอะโอเคได้อีกป้อมหนึ่งแล้วมึงตายนะมึงดาเน่ฮัลโหล ฮัลโหลมือใหม่ละจ้าเอาไงดีวะเออมันสามารถใช้หนีได้อยู่นะผมเก็บได้นะสองตัวเอาจริงๆเออเออเออ เออ เอาเว้นโอ้โห no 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 มันรอดอ่ะไม่น่าคุยเลยว่าจะเก็บได้เก็บไม่ได้ซะงั้น ตามมาตายเองนะดาเน่เนี่ยตัวแจกเนี่ยตัวแจกเนี่ยมากดเงินที่ดาเน่ ฮัลโหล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 เออเออเออโอ้ย โอ้โอ้ โอ้โอ้ โอ้ เดี๋ยวนะเอาหรือเปล่าเอาหรือเปล่าเอาหรือเปล่ากูสู้นะเว้ยกูสู้คนนะเว้ยกูสู้คนนะเว้ยกูสู้คนนะเว้ย <laughs> ถ้าเกิดว่า skill มันครบนะคือเก่งกล้าเอาได้หมดอ่ะ เมื่อกี้จะเห็นว่าลิซาดอนน่ะเลือดเยอะกว่าผมเยอะเลยนะตอนที่ดังทำแต้มนี่ได้เลือดนะเนี่ย ไม่ต้องไปแล้วมั้งเพราะว่าทีมเอา Thunder ไปแล้วอ่ะ ผมไม่ต้องทำอะไรแล้วเนี่ยฟาร์มป่ารอทำแต้มลิซาดอนเอาอีกรอบหนึ่งปะล่ะเอาอีกรอบหนึ่งปะล่ะเดี๋ยวรอ cooldown ก่อนอ่ะ อ่ะ อ่ะ <laughs> ได้อยู่นะเนี่ย พุ่งขึ้นมาตายแล้วเนี่ยเออแค่พุ่งขึ้นมาก็ตายแล้วเนี่ยอ่ะอ่ะอ่ะ ป่าอุ้ยไม่โดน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 ต้องหนี ถ้าเข้าผิดจังหวะนี้ต้องหนีเลยอ่ะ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 โอ้โห damage ไม่ทันไอหมามันตีขี้ไงหมาตีขี้แรงอยู่ผมเกิดก็เกมจบพอดีห้าร้อยหกสิบแปดต่อสองร้อยนะ โหดจริงๆเลยเล่นกับคนไม่เป็นเนี่ยต้นเกมมา skill อาจจะทำเกมยากนิดนึงพอเวลเจ็ดเท่านั้นแหละปับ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 เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าสวัสดีครับผม